และนี่คือสมาร์ทโฟนระดับกลางนะครับที่หลายคนรอคอยกับ Samsung Galaxy A ห้าหก ห้า จี ครับ เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าราคากลางแต่ว่าได้เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างเลยมาจากตระกูล S ที่เป็นเรือธงครับ ในด้านวัสดุเองก็พรีเมียมนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงในเรื่องของกล้องนะครับ โดดเด่นในเรื่องของการถ่ายได้ถึง สี่ เค แล้วก็มีการปรับจูนสีสันของภาพให้ตรงกับความต้องการของแฟนๆ Galaxy ที่เรียกร้องมานะครับ แถมยังมี เอ ไอ ครับที่มาเสริมทับอีกให้เราใช้งานกันแบบ Advanced กันสุดๆเลยครับ เริ่มกันกับสิ่งแรกที่เรามองเห็นก่อนเลยก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับ ตัวนี้ก็หลายคนมองปุ๊บเอิมหน้าตามัน เอ๊ะ มันคุ้นๆนะ ต้องบอกว่าฝาหลังนี้ได้แรงบันดาลใจหรือว่าดีไซน์เนี่ยมาจาก Galaxy Z Fold หก เลยนะครับ และในมือผมก็คือเครื่องสีชมพู Awesome Pink นะครับ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมว่าแบบเลือกสีเลือก choice ได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือตัวผมเองเนี่ยถึงมันจะเป็นสีชมพูผมก็ยังรู้สึกว่ากล้าใช้ เพราะว่ามันเป็นสีชมพูที่แบบว่าเออมันมันกำลังดีอะตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยเป็นโลหะสีดำนะครับ แต่ว่าเขามากับขอบสีเงินนะครับ รวมไปถึงฝาหลังเองเนี่ยก็เป็นกระจก Gorilla Glass Victus Plus ซะด้วยนะฮะ แกร่งสุดๆ และในส่วนของเฟรมเครื่องก็ใช้เป็นอลูมิเนียมขัดนะครับทำให้เราเห็นถึงลวดลายเส้นของโลหะสวยมากๆเลย และก็ยังมีการตัดขอบมุมครับเพื่อให้เวลาถือเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าบาดมือ โดยที่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power อยู่ทางด้านขวาหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะเป็นการยกสูงขึ้นกว่าเฟรมเครื่องปกติด้วย มากับ ยู เอส บี-C นะครับ แล้วก็ที่ใส่ซิมทางด้านล่างครับ ใส่ได้ สอง ซิม แต่ว่าเพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้นะครับ ส่วนดีไซน์หน้าจอครับ เลือกใช้ดีไซน์แบบจอแบนนะครับ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยรุ่นหลังๆที่ออกมาของ Samsung Galaxy เนี่ยก็จะใช้จอแบนทั้งหมดเลย เพราะว่ามี feedback มาว่าเออมันใช้งานง่าย ซึ่งมันก็จริงนะครับ มันใช้งานง่ายจริง ส่วนขอบจอนะครับก็มีการปรับให้บางขึ้นในทุกด้านเลยนะครับ ด้านล่างเนี่ยสังเกตจะเห็นว่าเออหนากว่าด้านอื่นนิดเดียวเท่านั้นครับ กระจกหน้าจอเองก็เป็น Gorilla Glass Victus Plus เช่นกันครับ มีที่สแกนนิ้วใต้จอนะครับ ตำแหน่งก็กำลังพอดีเลยนะครับ สามารถสแกนได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำครับ แล้วก็ให้ความถึกทนนะครับ เรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกเจ็ด ครับ กันน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาที ความรู้สึกเวลาถือเครื่องก็ต้องบอกว่าสบายมือนะครับ ไม่บาดมือเลย แล้วก็มากับน้ำหนักที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ กับ หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบแปด กรัมสบายๆ ในเรื่องกล้องของ Galaxy A ห้าหก ห้า จี ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับในรุ่นนี้เพราะว่ามีการพัฒนาขึ้นในหลากหลายมิติเลย กับกล้องหลัง สาม ตัวครับเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด Phase Detection Auto Focus พร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ มีเลนส์ Ultra Wide ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง มุมกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา และเลนส์อีกหนึ่งตัวกับ macro ห้า ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าครับ สิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ที่ผมว่าเจ๋งเลยก็คือความสามารถในการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ซึ่งเขาแสดงผลได้เหมือนกับตาที่เราเห็นเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าคมชัดมากๆ เก็บรายละเอียดต่างๆ แบบโอ้โหชัดตาแตกเลยนะครับ และที่สำคัญคือมีการปรับจูนโทนสีจากรุ่นก่อนครับ เวลาถ่ายคนเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเออมันมีสีสันสดใสยิ่งขึ้นนะครับ ผิวดูสุขภาพดี ปากเนี่ยก็ดูแดงอมชมพูครับ เป็นในแบบที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะถูกใจกันเลยทีเดียว และในเรื่องของโฟกัสผมบอกเลยว่าโอ้โหจับดีมากนะครับ โฟกัสนี่ลงเป๊ะๆหมดเลย แล้วก็ยังสามารถสลับเลนส์ระยะต่างๆ ได้ลื่นๆนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เอ็กซ์ จนถึง สิบ เอ็กซ์ นะครับ แต่ก็จะมีข้อสังเกตอยู่นะครับ จุดที่ไม่ smooth เนี่ยเป็นการปรับจากเลนส์ปกติไป Ultra Wide หรือว่า Ultra Wide กลับมาเลนส์ปกตินะครับหนึ่งเท่าเนี่ยก็จะมีความกระตุกอยู่ กลางวันนี้ถ่ายวิดีโอดีแล้วนะครับ ส่วนกลางคืนเนี่ยก็ยังมีการพัฒนาปรับปรุงให้การถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนนั้นดีขึ้นด้วย เรียกว่าถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นกันครับ แล้วโทนสีต่างๆก็มีการปรับจูนให้สดใสขึ้นเช่นกัน ก็เรียกว่าจัดเต็มมาให้เลยนะครับในรุ่นนี้กับการถ่ายวิดีโอระดับ สี่ เค นะครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ เรียกว่าเหมาะมากๆ ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ตัวนี้นี่เรียกว่าตอบโจทย์เลยครับ แล้วมาต่อกันที่ภาพนิ่งกันบ้างดีกว่า ซึ่งก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดสีสันเอ่ยผมว่าปรับมารุ่นนี้จูนสีต่างๆ ได้ดีแล้วนะครับ เอช ดี อาร์ เองก็ทำงานได้ดีครับมีระบบ Smart Auto Focus ด้วยที่เราสามารถ detect คนเนาะพื้นหลังแล้วก็ท้องฟ้าได้อย่างชาญฉลาดนะครับ ซึ่งเวลาเราถ่ายภาพไปเนี่ยเรื่องของท้องฟ้าหรือพื้นหลังก็จะไม่มีการ over นะครับ ก็จะมีการปรับจูนให้ท้องฟ้าเนี่ยเห็นเป็นสีฟ้าหรือว่าเห็นรายละเอียดต่างๆได้ดี แล้วก็ในโหมดของ Portrait นะครับ อันนี้ถ่ายสวยสุดๆครับ โอ้โห ตัวคนนี่เรียกว่าเก็บแสงเงาเก็บรายละเอียดต่างๆได้ดีเลยนะฮะ แล้วก็มีการเลือกการเบลอระยะต่างๆได้อย่างชาญฉลาดมากๆนะครับ เรียกว่าสามารถเลือกจุดที่จะเบลอหรือว่าอันไหนที่เป็นระยะไม่ควรเบลอได้ดีนะครับ ซึ่งทำให้ภาพเนี่ยมีมิติที่สมจริง แล้วก็การเบลอข้างหลังสวยงามครับ อย่างภาพนี้นะครับ ตัวคนชัดเจนนะครับใบไม้บริเวณด้านหน้าตัวคนก็ยังชัดเจนอยู่ หรือแม้แต่ใบไม้นะครับที่ขยับจากด้านหลังของคนไปนิดนึงเนี่ยเขาก็ยังเลือกให้ชัดเจนอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลือกให้เบลอไปหมดเลยทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติสมจริงครับ ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ก็มีให้เราสามารถเก็บภาพวิวเวลาเราท่องเที่ยวต่างๆ ได้อย่างกว้างแล้วก็สวยงามนะครับ ส่วนใครที่อยากเห็นในโลกมิติที่แบบใกล้ขึ้นอ่าเราก็มีเลนส์ macro นะครับที่ เก็บรายละเอียดภาพต่างๆ ถ่ายระยะใกล้ได้นะครับ ในส่วนของกล้องหน้าเองก็เก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ โทนสีดีชอบมากเลยนะครับ เลือกเปิดหน้าใสได้นะครับ เอช ดี อาร์ เองก็ทำงานได้ดีนะครับ ส่วนการถ่าย Portrait ก็ทำได้ดีมากเช่นกันนะครับ การตัดขอบทำได้ดี เบลอหลังได้อย่างเนียนมีมิตินะครับ แถม เอช ดี อาร์ เองก็ยังทำงานในโหมด Portrait ด้วยนะครับ และในส่วนของภาพตอนกลางคืนครับ ในรุ่นนี้ก็มีการพัฒนาการถ่ายภาพในที่แสงน้อยให้ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยด้วย Pixel Size กล้องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ทำให้รับแสงได้มากกว่าเดิม และในส่วนของกล้องหน้าเองเนี่ยก็มี low noise feature ด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพอย่างเซลฟี่ตอนกลางคืนต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าลด noise แล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ตัวผมเองชอบกล้องรุ่นนี้มากเลยนะครับ ก็เรียกว่ามีการฟังเสียงแฟนๆเนาะ Samsung ในการปรับจูนสีต่างๆนะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆ ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ถ่ายออกมาแล้วโดนใจแฟนๆของ Samsung แต่นอกจากกล้องจะดีแล้วนะครับ รุ่นนี้เขามี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับทำให้รุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจเข้าไปใหญ่แล้วไม่ได้มาแบบ เอ ไอ เล็กๆน้อยๆ มาแบบ เอ ไอ จัดเต็มเหมือนกับตัวเรือธงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวกลางที่คุ้มมากๆครับ อย่างฟีเจอร์ Auto Trim นะครับที่เราสามารถสร้างคอนเทนต์วิดีโอได้ง่ายๆเลยภายในไม่กี่นาทีนะครับ โดยการเลือกคลิปนะครับหลายๆคลิปที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มากดที่รูปกรรไกรฮะ ซึ่งเราสามารถเลือกความยาวของคลิปได้นะครับ ว่าอยากให้มันยาวขนาดไหน สามารถเปิดปิดคลิปเสียงหรือว่าลดเสียงลงก็ได้นะครับ แถมยังเลือกใส่เพลงจากในเครื่องได้อีกด้วย โดยเรากดได้ตรงที่ Soundtrack นะครับ เรียบร้อยแล้วเราสามารถกด Save Movie ตัว เอ ไอ เนี่ยก็จะทำวิดีโอขึ้นมาให้เราลงเพลงเรียบร้อยพร้อมโพสต์เลยครับ มีฟีเจอร์ Best Face ครับ เหมือน Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series เลยที่เราสามารถเปลี่ยนหน้าของแต่ละคนที่อยู่ในรูปได้เวลาเราถ่ายเซลฟี่หลาย ๆ รูปนะครับ เราก็สามารถเลือกหน้าที่เราพอใจได้เลยครับ ให้รูปออกมาเป๊ะปังเวอร์ ในการลบคนหรือวัตถุที่ไม่ต้องการจากรูปด้วย เอ ไอ ก็มีนะครับ หรือว่าจะลบเงาลบการสะท้อนของกระจกในรูปเนี่ยก็ทำได้หมดครับ อีกอย่างที่เจ๋งเลยก็คือเวลาเราดูคลิปแล้วเราอยากให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยที่เราดูอยู่เป็นคลิป slow mo นะครับเราสามารถกดค้างที่หน้าจอได้เลยครับ แล้วเขาก็จะโชว์เป็นภาพ slow mo ตรงช่วงที่เรากดนี่แหละ เราอยากให้ slow ถึงช่วงไหนเนี่ยเราก็ค่อยปล่อยนิ้วออกนะครับ ก็จะสามารถเซฟคลิปในช่วงที่เรากดนิ้วไว้ตรงนั้นเนี่ยแยกออกมาเป็นคลิป slow motion ได้เลยครับ และแน่นอนว่าไม่รู้อะไรเราก็สามารถ Circle to Search ค้นหาได้อย่างง่ายเลย ความสามารถเพียบขนาดนี้มากับสเปค ซี พี ยู Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ นะครับ สถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรครับ รับรองการใช้งาน ห้าจี ครับ แล้วก็มีสเปคให้เราเลือกนะครับ ทั้ง แรม แปด กิก ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกครับ แล้วก็ แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งผลทดสอบคะแนน Geekbench ทั้ง Single Core Multi Core ก็ได้ตามนี้เลยครับ ทดสอบการเล่นเกมต่างๆ นี่ก็ต้องบอกว่าลื่นเลยนะครับ และในเรื่องของความร้อนเนี่ยก็ไม่มีด้วยนะครับ เพราะว่าเขาขยายนะครับตัวระบายความร้อนขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นนี้ด้วยครับ ในด้านความบันเทิงนะครับ มากับหน้าจอ Super AMOLED ขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ให้ refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ลื่นๆเลยนะครับ ใช้ชม YouTube ก็แสดงผล เอช ดี อาร์ นะครับ และในส่วนของ Netflix เองเนี่ยก็เป็น วาย วาย แอล หนึ่ง แสดงความละเอียดได้เต็มที่เลย Full เอช ดี ครับ แล้วก็แสดงผล เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยครับ พร้อมกับลำโพงคู่ Stereo Dolby Atmos เสียงดังดีมีมิติไม่ผิดหวังเลย
ฉันชอบเธอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา ฉันก็ซ้ำๆทุกวันมีเพียงหากเธอได้
ต้องเติมความใส่ใจเล็กน้อย อาจจะต้องเทเพิ่มความหวานนิดหน่อย อาจจะผสม
และถึงแม้จะได้แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าใช้งานได้ยาวนานมากเลย โดยการใช้งานแต่ละวันของผมเนี่ย Screen on Time ก็จะได้ถึงประมาณ หก หรือว่า เจ็ด เลยนะครับ แล้วก็วันที่ใช้น้อยจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ และมากับการชาร์จไฟ Super Fast Charge สองจุดศูนย์ นะครับ สูงสุดที่ สี่สิบห้า วัตต์ ก็ถือว่าอัปเกรดครับในรุ่นนี้ชาร์จครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้แบตกลับมาอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทดลองครับ ใน part ซอฟต์แวร์ได้ One ยู ไอ เจ็ดจุดศูนย์ ตัวล่าสุดครอบทับอยู่บน Android สิบห้า ครับ ก็เรียกว่าสวยงามใช้งานง่าย และที่สำคัญคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ด้วย Auto Blocker บล็อกอัตโนมัติเลยป้องกันพวกมิจฉาชีพออนไลน์นะครับ จากแอปเถื่อนหรือว่าลิงก์ต่างๆที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่าแอปแปลกปลอมต่างๆนะครับ แถมยังมี Knox Vault ปกป้องและเข้ารหัสข้อมูลส่วนตัวของเราอย่าง PIN Password ลายนิ้วมือหรือข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือ Theft Protection ครับ คือเวลามือถือเราโดนขโมย เราสามารถรีโมทล็อกเครื่องระยะไกลได้นะครับ แล้วก็ใช้งานกันยาวๆด้วยกับการอัปเดต Android หก เวอร์ชันแล้วก็ Security อีก หก ปีนะครับ ยาวๆกันไปสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าหก ห้า จี ตัวนี้นะครับสำหรับผมผมให้คะแนนค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือประทับใจมากส่วนตัวนะฮะในราคากลางเนาะที่เขาให้เรื่องของความสามารถอย่าง เอ ไอ ในระดับเรือธงมานะครับ กล้องเกลิ้งหรือว่าวิดีโอต่างๆนะฮะก็เรียกว่ามีการปรับจูนให้ดียิ่งขึ้นถ่ายทั้งดีทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเลยถูกใจผมมากแล้วก็โทนสีดีเลยครับ ในเรื่องของ performance เองซอฟต์แวร์เองก็ครบครันนะครับ และที่สำคัญคือวัสดุตัวเครื่องก็พรีเมียมมาก ๆ เลย Samsung Galaxy A ห้าหก ห้า จี ตัวนี้นะครับ มี สอง สเปคที่ขายในไทยด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตัว RAM แปด ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มากับราคาเพียง ห หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสเปคเลยก็คือ แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มากับราคาเพียงเช่นกัน หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นน่าสนใจนะครับ จ่ายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้อัพแรมแล้วก็ความจุเป็น แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก ฟรีเลยนะครับ รวมไปถึงเข้าร่วม Samsung Finance Plus ดาวเริ่มที่ ศูนย์ บาทครับ และสามารถแลกซื้อ Galaxy Fit สาม ลด สามร้อย บาทด้วย ผมรู้สึกว่า โอ้โห รุ่นนี้มันคือจบแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะ ถ้าเราไม่ได้แบบว่า จะต้องขยับไปตัว S นะ เรามาตัวนี้นะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆ เรียกว่าคุ้มสุดๆ ในรุ่นกลางเลยก็ว่าได้ในตอนนี้นะครับ ทั้งเรื่องความปลอดภัยต่างๆ ก็มีครบนะครับสำหรับ Samsung เอง แล้วก็สายวิดีโอคอนเทนต์นะครับ แน่นอนว่าเราได้ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย และโทนสีสวยด้วยนะครับในรุ่นนี้ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าครบขนาดนี้ทั้งเรื่องของลุคเอง ทั้งเรื่องของ performance กล้องเองนะครับวิดีโอเอง ความปลอดภัยเองตัวนี้มีให้คุณครบเลยนะครับ กับ Samsung Galaxy A ห้าหก ห้า จี ก็แนะนำมาก ๆ เลยผมชอบมากเลยครับ ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยในแคปชั่นนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คิวด้วยละกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยละกัน เดี๋ยวจะมีสมาร์ทโฟนรุ่นเจ๋งๆ อะไรแบบนี้มาแนะนำกันอีกนะครับ มารีวิวกันอีก หรือว่า gadget เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเนี่ยติดตามได้เลยกับ Q TAYMEE ครับ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ